ว้าวชีสเยิ้มๆเย้ ป๊อกป๊อกป๊อกเปิด
อืม อืมอร่อยไหมอันเนี้ย
ทำไมโบโลน่ามีไส้กรอกโบโลน่า
อืมอร่อย
Gunner So Good สวัสดีค่ะกับช่อง Gunner So Good นะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังไส้กรอกยักษ์นะคะ
โอ้เย่
อุปกรณ์ของเราก็มีไส้กรอกยักษ์ของเราเลยค่ะนี่แต่จริงๆมันคือโบโลน่านะคะมันคือโบโลน่า
ไม่ใช่ไส้กรอกใช่ไหม
ใช่แต่เรามันมีรูปทรงของไส้กรอกแล้วก็รสชาติของไส้กรอกเราก็เลยมาทำเป็นไส้กรอกแทน
เฮ้ย
ไข่ไก่ เนยยีสต์น้ำตาลแป้งนมอุ่นๆอุ่นโอเคอุ่นแอนเกลือและก็ถาดนวดของเรา
กระทะ
เขาเรียกกะละมัง
มาเริ่มทำกันเลยค่ะทุกคนก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องเอานมอุ่นที่เราเตรียมไว้ไส้กรอกและอุ่นหรือเปล่า นะคะให้เราใส่น้ำตาลใส่ลงไปเลย แอนยีสต์ไอยีสต์ต้องใส่เบาๆก่อนทุกคนมันจะกระจาย โอเคใส่ยีสต์ลงไปโอเคอุ้ยมันก็จะพองแล้วนะคะคนให้เข้ากันเลยทุกคน เดี๋ยวเราทิ้งนี้ไว้5 นาทีนะคะทุกคนไปวางไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวมาถึงการผสมแป้ง ใส่แป้งลงไปเลย ใส่ มันก็จะฟุ้งกระจายอย่างนี้นะคะแต่เรา โอเค อันนี้เราตวงมาเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ใส่เกลือหมดนั่นเลย
ใส่เกลือ อุ๊ยช้อน <laughs> เอาช้อนออกมานะคะทุกคน โอเคใส่เกลือนะคะแล้วก็คนให้เข้ากันมือเราล้างแล้วนะทุกคนใช้มือได้นะคะ โอเคค่ะทุกคนยีสต์ของเราก็พักไว้5 นาทีเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเทใส่
โอ้ย
<laughs> เราจะมาเทใส่นี้เลยนะคะหลุมตรงกลางที่เราขุดไว้
เฮ้ยมันเกิดแล้ว1 ปีจ้ะ
ใช่เทเลย
คนใช้มือคนเหมือนเดิม
ใช่เลยใช้มือคนถึงแม้ว่าจะเล็กก็ตามแต่เราใจสู้
อ่านด้วยไปเต้นไปให้หน่อย
นี่นะคะเราก็นวดเป็นให้มันเข้ากันเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งมันน่าจะเข้ากันดีนะ
นวดจนเนื้อเนียน
ใช่นวดจนเนื้อเนียนแล้วเดี๋ยวเราจะมาห่อกับอันนี้ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเอาแป้งที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเอาไปพักไว้50 นาทีโดยใส่ภาชนะใส่ไปเลยอันนี้เราทาเนยไว้นะคะ
ทาเนยหรือที่อะไร
เอ้
ว้าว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 
ย เดี๋ยวนี้นะคะเราก็จะเอาไปพักแล้วก็แรปไว้ด้วยพลาสติก
แรป
จริงๆมันต้องเรียก
เราต้องแรปไปประมาณ
50 นาท
50 นาทีโยโย่
ี
A few moments later.
โอเคค่ะพอเราพักไว้50 นาทีแล้วนะคะเราก็จะมาแกะออกแต่อย่าพึ่งนะคะทุกคนโอเคเราจะมาไล่ลมเลยสลามเหรอสลามคือยุ่งกับสลามเลยมัน มีลม แค่ไม่แป๊ะแป๊ะเหมือนสลามโอเคเราก็จะแบบโรยแป้งไปนิดนึงนะคะทุกคน ตรงนี้นิดเดียวเท่านั้นแล้วก็จะเอาแป้ง ยกมาจะได้ประมาณ แอนตี้อาร์ประหนึ่งก็คือแอนตี้อาร์นะคะทุกคนเราใช้ลูกกลิ้งนวดแป้งแบบ ความรวดเร็วอย่างนี้ ปั้นให้เนื้อมันเนียนแล้วก็ วางไว้เลยโอเคเราก็จะพับ2ชั้นเป็นผ้า2ชั้นนะคะแล้วก็ พาดน้องไปแล้วก็พักไว้20 นาทีไปกันเลยลองไป
20 minutes later.
โอเคเราจะมาเปิดกันเลยค่ะทุกคน โอเค
มันฟู
เปิดได้แล้วมันฟูมากค่ะทุกคนแล้วมันก็เนื้อเนียนนะคะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมานวดนะคะนวดให้เขาแบบเนียนมากขึ้นแบบไล่ลมอะไรอย่างนี้
โอเย
โอเคแล้วก็ทำให้มันยาวๆนะคะเดี๋ยวเราจะ พันน้องกันเลยค่ะ พอเราม้วนเสร็จนะคะให้เราเอานี่ไข่มาทานะคะไข่แดง โอเคเอาเข้าเตาเลยค่ะทุกคน เราเอาใส่ถาดเรียบร้อยแล้ว
A few moments later.
เย้ นี่นะคะเราทำสำเร็จแล้วเย
นี่ส่วนที่เรากินคืออันนี้นะคะ
้
อร่อยมากเลย
จะได้กินกระดาษ โอเคค่ะเรามาหั่นกันเลยค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวมาแหวกกันก่อนนะ มาชีสเยิ้มๆเย้
ใส่ชีสตอนไหน
เราใส่ชีสก่อนที่เราจะลง
สุกไหมคุณ
ไม่สุก
เราก็จะไม่กินนะคะท่านผู้ชมเราจะกินแค่ไส้กรอก ที่คุณอะ
พอเอาแค่เท่าที่กินลูกเท่าที่กินเออ
แตงเกอร์
อ่าแล้วกินกับขนมปังด้วย
ขนมปัง
ยังจะกินอยู่อ่ะ
ป๊อกป๊อกป๊อกเปิด
ที่เราทำสำเร็จไหมลูก
ไม่
75%
เพราะว่าเรื่องหน้าตามานำเลย
ใช่แต่ถ้าเรื่อง
ความอร่อยกับ
ความอร่อยอาจจะ
ความสุกกับความแป้งไม่สุก
ข้างนอกข้างนอกอืม
ดูดิ มันก็เป็นรอยน้ำเลย
เราใส่ชีสไงใส่ชีส
ยืดยืด
อืม
โอเคค่ะก็สำหรับวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ 75% แล้วทุกคนบอกว่าเราทำให้สุกแล้วก็มีชีสเยิ้ม โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไร
subscribe ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดกระดิ่ง
เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอลาไปก่อน บ๊ายบาย